หลังจากที่ท่านได้ประเมินตนเองในเบื้องต้นแล้วว่าอยู่ในเกณฑ์ใน อี พี หนึ่ง หรือเรียกว่าผู้สัมผัสใกล้ชิดเสี่ยงสูงนั้นนะคะ ต้องมีการกักตัวที่บ้านเป็นเวลา เจ็ด วันค่ะ โดยสังเกตอาการตนเองทุกวันและทำการตรวจ เอ ที เค สอง ครั้งค่ะ ในการตรวจ เอ ที เค ครั้งที่หนึ่งนั้นนะคะ ให้ตรวจในวันที่ ห้า หรือวันที่ หก หลังสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อครั้งสุดท้ายค่ะ หากตรวจ เอ ที เค ครั้งที่หนึ่งแล้วพบว่าติดเชื้อ ให้โทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อเข้ารับเข้าสู่ระบบการดูแลและแยกกักตัวที่บ้าน หรือเรียกว่า Home Isolation ค่ะ หลังจากที่มีการกักตัวที่บ้านเป็นเวลาครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ ก็ให้ทำการเฝ้าสังเกตอาการตนเองอีก สาม วันค่ะ โดยระยะนี้นะคะ ให้เลี่ยงการออกนอกบ้านโดยไม่จำเป็น หากจำเป็นต้องไปทำงานให้แยกพื้นที่กับผู้อื่น ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention เลี่ยงการไปในสถานที่สาธารณะ และขนส่งสาธารณะที่หนาแน่นค่ะ เมื่อครบ สิบ วันแล้วนะคะ หลังสัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อครั้งสุดท้ายนะ ให้ท่านตรวจ เอ ที เค ครั้งที่สอง หากไม่มีการพบเชื้อก็สามารถใช้ชีวิตออกนอกพื้นที่ได้ตามปกติ ภายใต้มาตรการที่เคร่งครัดต่อไปค่ะ สามารถติดตามข่าวสารและสาระดีๆทุกช่องทางของกรมควบคุมโรคได้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทร หนึ่งสี่สองสอง ค่ะ